รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาเจอผมท็อปแน่เสกกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจอีกครั้งนะครับ แขกรับเชิญผมในวันนี้เธอเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสวยเสียงดี เรามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอคนนี้นะครับ กับคุณฝน ธนสุนทรครับ สนับสนุนโดยสายการบิน แอร์เอเชีย ด้วยเลนส์ตระกูล อี เอฟ กว่า หกสิบ รุ่นจาก Canon
พอขึ้นเวทีร้องเพลงเนี่ยไปแบบตามงานอะไรต่างๆเขาเอาตังค์มาให้สิบบาทยี่สิบบาท
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
พอไปร้องเพลงแล้วปรากฏว่าเพื่อนๆนี้ปรบมือเสียงดังมาก
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือเสียงสวรรค์น่ะคือเสียงที่เราต้องการ
พี่ฝนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยป่ะครับ
ถ้าจำความได้ก็คือร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยเข้าห้องน้ำก็ร้องเพลงเข้าครัวก็ร้องเพลงจะทำอะไรก็ร้องเพลงจนอายุประมาณเจ็ดขวบคุณปู่เห็นเราร้องมาโดยตลอดเลยฮัมเพลงเล่นๆคือคุณปู่เป็นนักร้องเชียร์รำวงเขาก็เลยมาสอนในด้านของจังหวะจะโคน
ครับ อ่า
อ่าก็
ให้มันคมให้มันชัดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถ้าข้ามห้องหรือว่าไม่ตรงห้องอะไรเงี้ยก็จะโดนตี
อืม โอ้โดนตีด้วยเหรอฮะ
โดนตีด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกมากเวลาที่มีงานอะไรหรือว่างานโต๊ะจีนหรืองานอะไรคุณปู่จะชอบพาไปด้วยแล้วก็
ครับ ไปโชว์
ไปโชว์ถ้าได้ขึ้นร้องเพลงก็ร้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พาพาแบบหัดกินช้อนส้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอ๊ะถ้าปู่จะหัดทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ฝนไม่แน่ใจว่าคุณปู่คิดอะไรอยู่หรือว่าเขาเห็นแววเราหรือว่าอะไรยังไง
ครับ เขาตั้งใจจะเทรนเราเพื่อจะเป็นนักร้องหรือเปล่า เขาได้มีมีแบบบอกเราบ้างไหมฮะ
ตอนเด็กๆเราก็ไม่ทราบว่าทำไมจะต้องเคี่ยวเข็นเราคนเดียวแต่ว่าคุณปู่เป็นหมอดูด้วย
ครับ อ้าวเหรอฮะ
ไม่รู้ว่าคุณปู่ดูหมอแล้วเอ้เราจะต้องมามีชีวิตอะไรแบบนี้
อ่ะแล้วเขาเขาเคยดูไหมฮะ เขาเคยดูแล้วบอกไหมว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง
เขาไม่พูดค่ะเขาไม่บอกเขาบอกแต่ว่าเอาหน้าเชื่อปู่เถอะนะมีวาสนาน่ะ เริ่มจริงๆเนี่ยอายุประมาณ แปด ขวบที่ที่เราจะแสดงความสามารถให้ทุกๆคนได้เห็นจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ปสองนะคะอาจจะมีช่วงวิชาดนตรีครูก็จะบอกใครมีความสามารถออกมาร้องเพลงก็ออกมานะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งในห้อง
ครับ อืม ครับ
ออกมาร้องทุกอาทิตย์เลยจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ร้องได้อะมีอยู่วันหนึ่งก็เลยบอกครูขาหนูขอร้องด้วยค่ะ เราก็ออกไปร้องเพลงพอออกไปร้องเพลงแล้วปรากฏว่าเออเราร้องได้ดีกว่าเพื่อนคนนั้นอีกที่เขาร้องมาทุกๆอาทิตย์เลย
ครับ อืม
แล้วเพื่อนๆนี้ปรบมือเสียงดังมาก
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือเสียงสวรรค์น่ะคือเสียงที่เราต้องการเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อนี่ไงสิ่งที่ปู่สอนก็คือสิ่งที่มันอยู่ในตัวเรานี่เอง
แล้วถ้าพูดถึงชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
บ้านก็ยากจนไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าช่วยหาเงินได้ทางไหนก็จะช่วยหมดทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นถ้าช่วงไหนที่ต้นตำลึงข้างๆรั้วที่มันมีออกมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเก็บผักเนี่ยไปขาย
ครับ ครับ ไปขาย
ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะไปรับจ้างซักผ้ารีดผ้าบ้านอาจารย์มีเอาขนมไปขายเพื่อนที่โรงเรียนแล้วพอกลับมาบ้านก็ปั่นจักรยานนะคะ
อืม ครับ
ไปส่งหนังสือพิมพ์ ปั่นจักรยานจนน่องโป่งส่งหนังสือพิมพ์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ ทำเยอะมากเลยนะครับ
ก็อะไรที่เป็นเงินได้อะค่ะก็ทำหมดเลย แล้วก็ถ้าไปประกวดร้องเพลงถ้าเกิดได้ตังค์มาร้อยสองร้อย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรายได้
ซึ่งตอนนั้นเราเริ่มประกวดตั้งแต่อายุประมาณเท่าไรแล้วครับ
ก็คือเริ่มประกวดจริงๆก็หลังจากที่แสดงความสามารถให้
หน้าห้อง
หน้าห้องก็คืออายุแปดขวบแล้วพอขึ้นเวทีร้องเพลงเนี่ยอาจจะบางทีไม่ได้ประกวดนะคะแต่ว่าไปแบบตามงานอะไรต่างๆก็จะมีแขกที่เขามาเนี่ยเขาเอาเอาตังค์มาให้
ครับ ครับ
สิบบาทยี่สิบบาทบางทีได้วันละสองร้อย สามร้อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็เยอะสมัยนั้นถือว่าเยอะเลยอะค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะร้องเพลงจังเลยเพื่อที่จะได้เงินเนี่ยมาช่วยเหลือครอบครัว
อืม ครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ติดใจแล้วกับเรื่องของเวทีที่จะขึ้นไปประกวด
ค่ะ ค่ะ
เราประกวดอย่างนี้อยู่หลายครั้งไหมครับจนกว่าที่มาถึงเวทีใหญ่ครั้งสุดท้ายกับ Miss Teen Olay
มิสทีนโอเล่เนี่ยไม่ได้ประกวดร้องเพลง
ครับ
ค่ะแต่เป็นประกวดในด้านของเหมือนเหมือนประกวดมิสทีนไทยแลนด์อะไรตอนเนี้ย
ครับความสามารถความสวย ความสามารถ อย่างงี้ใช่ไหมครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ฝนก็ใช้การร้องเพลงเนี่ยเป็นการแสดงความสามารถของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นอยู่ชั้นมสองเองค่ะตอนนั้นมันก็เหมือนเป็นปาฏิหาริย์นะคะ
ครับ อืม
มีอยู่วันหนึ่งก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
ครับ
แล้วอยู่ๆลมก็พัดหนังสือพิมพ์มาแล้วก็มากองไว้ที่หน้า
เนี่ยครับ โอ้ย เหมือนในหนังเลยอะ
เหมือนเหมือนเลย ปลิวมาแค่แผ่นเดียวนะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมาดูกับคุณอาค่ะ
ครับ
พอหยิบขึ้นมาดูปุ๊บ เอ๊ะเขามีประกวดมิสทีนโอเล่
อืม
ชิงทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท
โอ้
เราก็เขียนไปส่งรูปไปตั้งตารอโอ้ยตายแล้วเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาก็มีหมายตอบกลับมา
ฮะ อืม
ก็บอกอุ๊ยดีใจกันทั้งบ้านเลย เราคิดว่า
อืม
เราคงต้องติดหนึ่งในห้าแล้วอย่างน้อยๆได้หมื่นหนึ่งชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ ฮะฮะฮะ
แล้วเขาก็ให้ร้องเพลงเลือกร้องเพลงแม่นาคพระโขนง
ฮะ โอ้โฮ ทำไมเลือกเพลงนี้อะฮะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
<chuckles>